เอาละครับตอนนี้เราก็ ภารกิจของเรานะครับ ตามหาปลาปักเป้านะครับ ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับ ไปดูกันแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเรา พี เค
เช้า
อาร์ พี นะครับ
ครับผม
นี่จะไปไหนกันครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่เชียงรายนะครับ เราจะทำการเดินทางที่ค่อนข้างเรียกว่ายาวอยู่นะครับ เราจะเดินทางจากเหนือไป
ครับ สู่ใต้นะครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะเจอกันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศตอนเดินทางให้ดูนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
ยังไง ตอนนี้นะครับ เราเดินทางเข้ามาสู่จังหวัดลำปางแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปต่อเลยครับ โกโก้ ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
อืมสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เป็นเวลาสามทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ เราอยู่ที่เซเว่น ที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละครับ ใน
ประเทศไทย
ในประเทศไทยแล้วก็อยู่อยู่ที่จังหวัด
จังหวัด
จังหวัดอะไรวะลำปางครับ
ครับผม
ครับผม ตอนนี้เราก็พักทานอาหารเย็นกันก่อนครับ
ครับผม
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เรามา เดินมาถึงจังหวัดแพร่แล้วนะครับนี่ครับ
ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูแพร่นะครับ
นี่ครับ
เอ
เมืองมานะครับ
อ
เราจะเจอ แล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาที่พักแถวนี้นะครับ วันนี้น่าจะพัก
ใช่ครับ คืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะครับ แล้ววันพรุ่งนี้เราค่อยออกเดินทางไปต่อกันนะครับ
ครับผม ไว้เจอกันครับราตรีสวัสดิ์ไว้เจอกันที่โรงแรมนะครับครับผม
ครับผม ใช่ครับ
ครับผมในขณะนี้เราก็หาที่พักเจอนะครับ หลังจากที่วุ่นกันมาตั้งตั้งนานนะครับ เรามาพักกันที่อุตรดิตถ์นะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เกือบจะตีหนึ่งแล้วนะครับ เราเพิ่งมาถึงโรงโรงแรมครับเนี่ย ต้องการพักผ่อนครับตอนนี้ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับฝันดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ เป็นเวลาหกโมงสามสิบนาทีนะครับ ตื่นแล้วนะครับผม แอบออกมาข้างนอกกันนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูข้างในดีกว่าครับ
สวัสดีครับผม
ไม่ใช่ช่องเรา ตัดไว้อันนี้อันนี้ต้องเก็บไว้ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับก็ขึ้นชื่อเรื่อง
ไม่ใช่เรา พิจิตรนี่นี่คือที่ที่อยู่ที่ที่อยู่กับเราหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับอันนั้นพิจิตรครับ
เอาละพิจิตร
อันนี้พิจิตรนะครับ
อ๋อพิจิตร
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับขึ้นชื่อเรื่องจระเข้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีบึงสีไฟนะครับส่วน
เอาไม่ใช่บ้างสีไฟเหมือนที่พี่ตี
ไม่ใช่ครับ แล้วก็หลวงพ่อดังๆก็จะจะมีหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับแล้วหลวงพ่อเงินวัดบางขลานนะครับ บางคลานนะครับ ครับผม
ครับ
ไว้เจอกันใน จังหวัดต่อไปครับ
ครับผม
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเรา เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบสามนาทีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ จากนครสวรรค์ไปกรุงเทพเขาว่าไม่ไกลนะครับเดินไปก็ถึงนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับลานครับ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่า เดินไปสองสามเก้าก็ถึงแล้วนะครับ จากกรุงเทพ จากนครสวรรค์ไปกรุงเทพนะครับสองสามเก้าก็ถึงแล้วนะครับ
<laughs>
สองสามเก้าก็ถึงแล้วสองสามเก้าให้เดินนะครับเจ้าผมไม่ใช่ขึ้นรถนะครับไม่ขึ้นรถด้วยนะ
นี่ครับ เราก็ถ่ายไปให้ไปเรื่อยๆนะครับ
เดินไปก่อนไหม
ดูกันไปยาวๆครับ ไว้ก็ เป็นกำลังใจให้เราทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราช่องเรามาแค่สองคนนะครับอีกสองคนเขาติดภารกิจนะครับเขาต้องไปถ่ายหนัง
เรามีงานครับ
ใช่ครับ ก็เราสองคนก็จะนำบรรยากาศดีๆมาให้ได้ชมกันนะครับ ไว้เจอกันจังหวัดต่อไปครับ Let's go สวัสดีครับผม ตอนนี้เราได้มาถึงกรุงเทพแล้วนะครับ
ใช่ครับตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับรัฐครับ
เรากำลังจะไปหาอะไรกินนะครับแล้วก็ไปเดินเล่นสักหน่อยครับ
ไปรีแลกซ์นะครับหลังจากที่เรานั่งรถมาทั้งวันแล้วนะครับ
เราได้ที่พักแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ากลับจากนี่เดี๋ยวเราจะถ่ายที่พักให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เจอกันครับ
ทุกท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับตอนนี้
เราก็มองไม่เห็นตัวเองนะครับ <laughs> เจอกันครับ
อยู่นี่นะครับอยู่นี่
เอาละครับตอนนี้ เราได้มาถึง
ที่เมกะบางนานะครับ
ครับผมเรา
เรามาถึงกรุงเทพแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปหาอะไรกินกันนะครับ
ครับเราเดินทางครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ
ตอนนี้เรา ขับไปนู่นแล้วครับ
หา หาอะไรกินก่อนนะครับไปเดินไปเลยครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
นอนสบายครับ
ก็สบายดีครับนุ่มดี
โอเค นี่นะครับ ดูทีวีกันด้วย ห้องก็นอนได้นะครับ
ก็โอเคนะครับ
ที่พักที่ดี วันนี้เราก็จะพักผ่อนกันที่นี่
ใช่ครับ แล้ววันพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนบ้างครับรัฐครับ
เราจะไปขึ้นเครื่องนะครับ
เราต้องตื่นกี่โมงครับ
แต่ ต้องตื่นประมาณตีสี่ครึ่งนะครับ เพื่อที่
แล้วเราก็เพื่อที่จะได้ออกมาเตรียมตัวเซ็ตเสื้อผ้าอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
แล้วเราก็จะไปที่สนามบินในเวลาหกโมงนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
และและรอบเราขึ้นเครื่องก็เจ็ดโมงแล้วครับ
เจ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็มาดูกันนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ
ครับผม ครับผม
เราติดตามนะครับ
ค่ำคืนนี้นะครับ เราก็จะนอนกันแล้วนะครับเวลานี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ
ครับผม
เราก็กำลังจะนอนกันแล้ว
ครับผม
ไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่สนามบินนะครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรามาถึงสนามบินแล้วนะครับที่
สนามบินท่า
สุวรรณภูมิครับ
สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่นี่นะครับ
ครับผม
จึ๊บจึ๊บปิดไว้ก่อน นี่นะ ครับตอนนี้เราซื้อตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารอเวลา
ครับ
ตอนที่เครื่องจะขึ้นนะครับ
ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเอาไว้จะเอาบรรยากาศไปฝากท่านผู้ชมนะครับ
นี่ครับ ครับผม
บ๊ายบายครับ
เอา
ถ้าเราวิ่งมาที่นี่โคตรไวอ่ะ
เข้ามานะครับ
ครับตอนนี้เรากำลังกำลังเดินไปเพื่อที่จะขึ้นเครื่องนะครับ
ครับผม
ข้างหน้าของเราก็จะเป็นช่องบุ๊กมือสมัครเล่นนะครับ จะมีน้องไททันแล้วก็มีพี่เอก แล้วก็มีพี่ตีนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เรามากันทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีช่อง YouTube อยู่สองช่องนะครับ
อากาศดีๆครับ ถ่ายไปให้ชมนะครับ ครับผม
ครับ ตอนนี้เราก็ลงเครื่องไปที่เรียบร้อยนะครับ เราอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลานะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สตูลมั้งครับ น่าจะใช่ครับ ไปกันครับ ไปครับเรา สวัสดีครับ ตอนนี้ เรากำลังกินข้าวอยู่แล้วเราก็เดินทางไปที่สตูลนะครับ เพื่อที่ จะได้ ไปเที่ยวแล้วก็นำบรรยากาศไปฝากทางบ้านนะครับ
เรากินอะไรครับวันนี้
อร่อยมากครับ อะไรนะครับ
เรากินข้าวอะไรครับ
เรากินข้าวกับไก่นะครับ ไก่ไก่ที่จังหวัด สงขลานะครับอืมไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ
เต่ากินไก่ได้ด้วยเหรอ
อืมเต่ากินไก่ได้เหรอครับ
ปกติเต่ากินแต่ผักบุ้งเนี่ย
โอเคครับขอกินข้าวนะครับเจอกัน
ไม่ให้
ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือนะครับที่สตูล ตอนนี้เรากำลังจะไป นั่งเรือนะครับ เพื่อไป
ไปที่เกาะ
ครับผม เราจะมาอยู่นี่ประมาณสองคืนสามวันนะครับ เราจะกลับมาอีกทีวันที่สามสิบเอ็ด แดดก็ร้อนมากนะครับ คนก็เยอะเหมือนกัน
ระวังรถนะครับ ระวังรถนะครับ
นี่ครับ คนเยอะมากครับ ของรถนะครับ
ที่เพิ่งเข้ามานะครับรบกวนผ่านการรับวัคซีนนะครับ
นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันที่เรือนะครับ เราขึ้นเรือมาแล้วนะครับ ครับผม ตอนนี้เรามาถึงเกาะ
เดี๋ยวค่อยอ่านเลย
แรกนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกาะไหนนะครับ
อยู่ที่เกาะ ตะลุ เตานะครับ
ครับผม เราพูดดังไม่ได้ครับคนเยอะ
ใช่ครับ ด้านหลังมาหาทางด้านนี้ทางด้านนี้
นี่ครับ
นี่ทางด้านนี้จะเป็นทะเลนะครับ รัฐตื่นเต้นไหมครับมาทะเลครั้งนี้
ก็ตื่นเต้นนะครับ นานทีจะได้มาครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
เนี่ย
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราพาเที่ยวนะครับ
คนก็เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับอันนี้คือศาลเจ้าพ่อตารุเตานะครับ เนี่ยบรรยากาศรอบๆคนเยอะนะ
คนเยอะเนาะ แต่พวกนี้ได้รับวัคซีนกันหมดแล้วนะครับ
ครับ ตรวจโควิดเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ค่อยมา
ครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยว นี่เราถึงที่พักแล้วนะครับ
ใช่ครับ ชื่อที่พักว่าอะไรนะครับ
เออ เรายังไม่เห็นเลยนะครับ
อนัญญารีสอร์ทนี้หรือเปล่าครับ
น่าจะใช่ครับ
ไม่ใช่มั้ง อะไรวะ
ไม่แน่
จำไม่ได้ครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ
ไม่แน่ใจนะครับ
ตอนนี้เราพักอยู่ที่ห้องหกสองหนึ่งนะครับไปกันเลย
เดี๋ยวไปดู ครับผม
ครับ ตอนนี้เราเข้าไปข้างเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ ไปครับ อืม อันนี้ก็จะเป็น เข้ามาครับ อันนี้เป็นตู้เซฟนะซึ่งเรามีอะไรนะอันนี้เป็นรองเท้าชิบชิบไปห้องน้ำครับ นี่ห้องน้ำไม่เป็นห้องน้ำครับไม่เป็นอย่างนะครับว้าวอ๋อนี่ครับ นี่ครับนี่อนัญญาอนัญญารีสอร์ทครับแล้วดูช่องครับ เข้ามาแล้วเจอเตียงครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เราเจอเตียงครับ
ครับเดี๋ยว
อ๋อครับแล้วก็ที่อ่ะอืม
ครับผม
แล้วก็
สวัสดีครับ
ให้ให้ให้ดูดีครับ
ครับเดี๋ยวครับ
ครับชึบชึบ ว้าวนี่ครับอืมตอนนี้มา นี่ครับผมเลยนี่เลยครับ
เดี๋ยวนะ
ที่เราบอกไม่ได้ครับผมเสียไปครับ
อันนี้นะครับเราก็จะพักกันตรงนี้แหละนะครับ
ใช่ครับ แล้ววันพรุ่งนี้เราจะนั่งเรือไป
ครับ ไปดำดูปะการังกันนะครับ
ใช่ครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับพรุ่งนี้ เรา
วันนี้เป็นคืนที่เท่าไหร่นะ วันนี้จะไม่ได้เป็นคืนที่สี่
คืนนี้เป็นคืนที่สามหรือเปล่า
ที่สี่หรือสี่หรือสาม
สามเรานอนกรุงเทพหนึ่งคืนไง
อ๋อ ใช่ครับ น่าเป็นคืนที่สามของเรานะ
เป็นคืนที่สามที่เราออกมานอนนะครับ
ครับ แล้วเราจะพักที่นี่ประมาณสองคืนนะครับ
ที่ ใช่ครับ คืนวันนี้กับคืนพรุ่งนี้นะครับ
เป็นพรุ่งนี้ครับ
แล้วก็ หลังจากพรุ่งนี้วันที่สามสิบ
ครับ
พรุ่งมะรืนนี้สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งเราก็จะออกจากเกาะนะครับ แล้วเราก็จะกลับไปที่กรุงเทพ
ใช่ครับ
แล้วก็วันที่สอง
แล้วก็เดินทางครับ
แล้วก็ กลับแม่สายของเรานั่นเองนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เด็กเหนือสู่ทะเลนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอีกสักรอบนึงครับ
ครับผม